มาจากคุณผู้หญิงที่ไปจับได้ว่าสามีเป็นเกย์
โอ้ไปจับได้ยังไง
ยอดฮิตยอดฮิต
เขียนมาแล้วว่าแต่งงานมาแล้วห้าปีนะคะกับผู้ชายที่คบหาดูใจกันนานถึงสิบปี
อืม
ครับ
ตอนนี้มีลูกชายด้วยวัยสามขวบสามีนี่มีห้องส่วนตัวแล้วล็อกทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกตอนกลางคืนจะอยู่ในห้องนี้จนดึกถึงจะกลับมาเข้าห้องนอนหลังจากตั้งท้องก็ไม่เคยมีเซ็กกันอีกเลยเป็นเวลาสี่ปีทั้งที่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนเปลี่ยนบรรยากาศก็แล้วเปลี่ยนสถานที่เขาก็บ่ายเบี่ยงทุกทีนะคะโดยให้เหตุผลว่าเขามีความผิดปกติบางอย่างและรังเกียจการมีเซ็กส์เพราะว่าทำให้ตัวเหนียวจนวันหนึ่งเลยตัดสินใจบุกเข้าไปในห้องส่วนตัวพบทั้งรูปถ่าย วี ซี ดี การมีเซ็กส์ระหว่างผู้ชายยี่สิบกว่าแผ่น
ครับ
ถึงได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าสามีดิฉันเป็นเกย์
ครับ
อยากถามว่าสมมติฐานนี้เป็นไปได้ไหมสาเหตุการเป็นเกย์มาจากอะไรมีผลทางพันธุกรรมไปถึงลูกชายไหมจะจัดการตัวเองและครอบครัวต่อไปอย่างไรดี
อืม ถ้าไม่เป็นเกย์ก็คงเป็นอ่ายี่ปัวขายหนังเกย์โป๊นะ
ขายวีซีดี
แต่ว่าการที่สามีปฏิเสธการมีเซ็กกับภรรยาที่เป็นระยะเวลาหลายๆปีอย่างนี้ก็การเป็นเกย์ก็เป็นสาเหตุที่น่าสงสัยอันดับต้นๆที่คิดถึงเพราะว่าตอนนี้ปัญหาอันนี้เป็นปัญหายอดฮิต
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ จะเป็นเกย์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาปฏิเสธการมีเซ็กมาตลอดสี่ปีเนี่ย
อืม
เอ่อก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในแนวนอนคู่นี้ไม่มีแล้ว ถ้าติดต่างว่าโอเคว่ารายนี้เป็นเกย์แน่นอนถามว่าเพราะอะไรอะไรคือสาเหตุเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ครับ
ครับ อืม
ฮะมัน
หมายถึงไปถามเจ้าตัวนะ
อืม
ครับคนที่เป็นเกย์คนที่เป็นเลสเบี้ยนเนี่ยก็จะถูกถามเยอะมากเลย
เฮ้ยทำไมเป็นเกย์วะเออ
เออเขาบอกเขาก็ย้อนกลับถามคนอื่นว่าแล้วทำไมคุณถึงชอบเพศตรงข้ามใน
อืม อืม
เออ
เมื่อคุณเองก็ตอบไม่ได้เขาเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่มันก็เป็นการค้นพบตัวเอง
อืม ค่ะ
อืม
ทำไมบางคนชอบเลี้ยงปลาบางคนชอบเลี้ยงสุนัขบางคนชอบเลี้ยงแมวแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเพราะอะไรถึงชอบเลี้ยงสุนัขบางคนทำไมชอบเลี้ยงปลา
อืม อืม
ทุกคนตอบไม่ได้แต่
ตอบไม่ได้
ค่ะ
ก็ขอให้เป็นตามเส้นทางวิถีของตนเอง
อืม
นะครับติดไปที่ลูกได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการวิจัยที่บอกว่าถ้าพ่อเป็นเกย์แล้วจะทำให้ลูกชายเป็นเกย์
เป็นเกย์ อืม
อ่าอันนี้เราไม่มีหลักฐานพิสูจน์
อืม
ค่ะ
แน่นอนพ่อที่ไม่ได้เป็นเกย์จะทำให้ลูกเป็นเกย์ก็เยอะแยะ
เออ
อืม
ครับ
ใช่ใช่
ใช่
เราเท่าที่ผมสังเกตจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยพบว่าไม่ได้เกี่ยวกันแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือโอเคว่าเขาไม่มีเซ็กกับคุณมาตลอดสี่ปีเนี่ย เขาเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยเป็นปัญหาของทางผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ข้อที่ผู้หญิงจะต้องขบคิดว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเขาจะประคับประคองความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันต่อไปหรือเปล่า
สามี อ่า
ถ้าประคับประคองกันต่อไปก็ต้องยอมรับว่าโอเคนั่นคือชีวิตส่วนตัวของสามี
อืม
เป็นเกย์เขาจะไปมีเซ็กกับคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่มีอะไรที่เอาเชื้อมาติดเรา
เออ
อืม
ผมคิดว่าเป็นข้อดีจุดหนึ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
นะแต่ความความสัมพันธ์สามีภรรยาที่ปราศจากความเสน่หาไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกันเนี่ยมันจะมีอยู่เหลือองค์ประกอบอยู่แค่สองส่วนก็คือมี commitment มีพันธสัญญาต่อกัน
อืม
ว่าเราสองคนจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาแล้วก็มี
อืม
intimacy คือความใกล้ชิดความผูกพันกัน
อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น companionate love คือเป็น ความสัมพันธ์แบบคู่หูเป็นเพื่อนซีเป็นรูเมทอ่ะมีหลายคู่ที่เขาอยู่กินกันแบบรูเมท
อ่า
อือฮึ
ก็มีความรักแบบความเมตตาต่อกันเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นแม่ที่ดีของลูกอย่างนี้เขาก็ประคับประคองกันได้ถ้าสามียังเป็นคนที่ทำงานรับผิดชอบครอบครัวอยู่
ครับครับ
ผมเจอว่าหลายคู่เนี่ยเขายังเป็นสามีภรรยากันอยู่แต่ว่าไม่มีเรื่องของ
ค่ะ
ใช่ใช่
ความสัมพันธ์ทางเพศแต่ถ้าผู้หญิงยอมรับไม่ได้ก็ต้องบอกว่านี่ก็คือต้องจบ
สำหรับ คือคำถามคือสำหรับลูกอะค่ะหมายถึงว่าผู้หญิงก็อาจจะมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะ วันหนึ่งลูกก็อาจจะรู้ แล้วจะจะมันจะมีผลต่อการเติบโตของลูกไหมหรือว่ามันจะตอบคำถามหรืออธิบายยังไงเพราะว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่
ครับ
มันก็ไม่ใช่แบบคู่สามีภรรยาหรือคู่พ่อแม่โดยทั่วไปที่เด็กจะพบใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อผมคิดว่ามันมีสมการอยู่สองอันก็คือสมการของความเป็นสามีภรรยากับสมการของความเป็นพ่อแม่กับลูก
ครับ
อันนี้ก็คุยกับสามีได้ครับว่าถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีเซ็กกับฉันเนี่ยแต่ความเป็นพ่อขออย่าให้บกพร่อง
อืม
ในเรื่องของความใกล้ชิดแล้วเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ติดกันครับ
อืม
คือขนาดภรรยายังดูไม่ออกลูกถ้าไม่บอกก็ไม่รู้
อืม
ถามว่าจำเป็นจะต้องบอกหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นความรู้ข้อมูลบางอย่างถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ครับ
ไม่จำเป็น